เอ้า
แกะเลย
ตรงไหน
มันบ่มียางยังว่ายางก็บ่ค่อยมีเนี่ย ปกติแบบมีบางอัน
แม่กด save ไปอยู่ใช่ปะ
ยางเต็มหมดต้นไม้เนี่ย
ตรงนี้ไม่มีอ่ะ
อืมอร่อย
อืม อืมอร่อยแล้ว
รู้แล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
รู้แล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ
รู้แล้วไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
รู้แล้วไม่ใช่เหรอ
รูดอะไร
พูดยัง คืออะไรนะ
ทำอะไร
รู้ทุเรียนแล้วไม่ใช่เหรอ
รูด <laughs> เอาไว้ครับรูดปากแล้วไม่ให้มัน
รูดที่ไหนเนี่ย
ยายตุ๋ยรูดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เห็นอยู่
ตุยทำอย่างนี้เมื่อกี้เนี่ยยาย อ๋อยายถอยยังยายคนเรายายตุ๋ย
มันว่ามึงรูดปาก
กัดฉี่แล้วก็เอ้า มันรูดที่ไหนยายตุ๋ยทำอย่างนี้เมื่อกี้เนี่ย
แล้วฉันจะเห็นทำอย่างนี้นะ
รูดปากเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
นี่มันบ่มียางเห็นบ่นี่ผ้ายังบ่มียางนี่
นี่ตุ๋ยทำงี้นี่จะทำให้ดูนะ
ไปตาเอาพันอยู่นี่
ตุ๋ยทำงี้
นี่ไงรู้อีกแล้ว
รูดอย่างนี้แล้วก็ทำให้อันดากินอย่างเงี้ย
เนี่ยเม็ดมันกาได้เลยเนี่ยแต่ว่ามันสิบ่ได้กินง่ายเท่านั้นล่ะ
ตุ๋ยไม่ได้อมหมด
บ่ได้กินง่ายก็สร้างมัน
ข่อยว่านี่ไม่ได้แกะไปฝากใครดอก
เดี๋ยวเอาต้น
ไม่ต้องฝากใครหรอกกินจนหมดอยู่นี่แหละมันอร่อยอ่ะ
เอาต้นมันไว้เฮ็ดโฮมอะไรตัวเฮ็ดโฮมเนี่ยมันก็ติดปล่อยเพื่อน้ำเนี่ยเอาเม็ดมันพอเลย
น่ะเห็น
เอาเม็ดมัน
มันปลูกแล้ว
ขอให้แหน่เฮ็ดเป็นน่ะ
เสียบลงดินแล้วก็แล้วตัว
อืม
กินหอดอันนี้ปะเนี่ยฮะ
รักมันหวานแซ่บ
หวาน
กินใส่กล่องแล้วเพื่อส่งให้อีดินเบิ่ง
ใช่มั้งนะ
แซ่บหลาย
มีร้านอยู่
แซ่บหลายได้หมดนี่ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
แซ่บแซ่บแซ่บ
บ้านนี่ยังกับบ้านเพิ่นอยู่นะ
นั่นยังไงนับเนี่ยก็ นับโบเต
ดงเด่นค้างเด่นนะ
เดินค้า
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าบักมี่เด่นค้า โอ้ยจะเป็นหวานหลายจ้ะหวานครับ เป็นคนบ่มักบักมี่ได้จ้ะ
แม่สีบ่ได้มักบักมี่แต่บัดนี้แม่สีมักบักมี่แล้วพ่อ
พอมาชิมเบิ่ง กินได้จ้ะ แซ่บหลาย แบบนี้
อืม
ใครไม่ได้กินแล้วจะเสียใจนะคะ
แล้ว
หวานทั้งหวานเนี่ยกินอันเดียวก็หวานไหม
แต่ลำไย
อืม
หวาน
เอ้ยหวานไปเบิดอร่อยอืม
ไอเจนกินหลักมันนี่แซ่บครับ
ไอ้ตุ๋ยเราวันตันไปนะเข้าโรงพยาบาลเลย
แบบนี้นะ มาเที่ยวหน้าไม่ผิดหวังไปหาแกอีก
กินคำหนึ่งอร่อยคำที่สองนอนโรงพยาบาล
บอกก็หลวงมาเลยแม่เจนกับมาเนี่ย
อืม
แซ่บหลาย
ลำไยเพิ่นก็แซ่บลำไยเพิ่นให้มา
จนเนื้อแซ่บๆเลย
ลำไยก็มีแต่เนื้อลูก
เอากระจาดมาถือไหมตื้อ ไหม
ใส่อะ ลำไยเพิ่นก็แซ่บ
หวานนี่พี่มันกินแห้งกินบ่นี่ หวานหวาน
มีอย่างที่เห็นเลย
มันหวาน
นี่มัน
อีหลี กูบ่มักจักเทียบักมี่
ระวังมันบอกว่า
แซ่บครับ แซ่บแซ่บแซ่บ
ไหนไปปลูกที่ไหนแม่
แต่ไหนพออยู่ เพิ่น ให้อันบักบี้ไปอันเอาลูกสาวเพิ่น
ก็เอามาแล้ว
นี่ล่ะเขาเป็นดองกันเด้อเขามีลูกสาวอยู่ นี่เอาเมีย
เป็นผู้พ่อว่ะมันดีนั่นนะคุณมันอ่ะ
มันหวานเลย
โอ้ย
คำต่อไป
กินแต่นี่ก็จนสิอิ่มแล้วบัดนี้ กินอาทิตย์แกงมันเนี่ย
เฮ็ดขนมหวานเนาะ
ไอ้นั่นเด้
ขนมอะไรดีอ่ะ
ไอ้นั่นนะไอ้
ถ้าเอาหลักมันเฮ็ดขนมหวานน่ะ ย้อนบักมี่ยางมันติดมืออีหลี
เพลง
แม่ยายสีแล้ว
เอาของหมดเลย
เคี้ยวได้เหรอ อุ้ยครึ่งเดียวมันเจียวบดล้วนมันสิยำบ่ได้
หนูเคยกินกับตาแล้ว
เอาผมออก
เนี่ยจะเสียหวานเนี่ย
อืม
บอกว่ายายนี่ที่กินแต่ขาแต่เนาะเดี๋ยวตัดอัน
หวานบ่เคยเห็นหมูมีหวานปานนี้
สมกับเราคุยเหรอ แต่ว่าเราบ่คุยแล้วเราบ่อยู่เฉย
ถ้าเอาเม็ดออกจากล้วนบ่ลูกแกะเป็นล้วนให้เขากินเลย
เอาเม็ดออกเลยเม็ดทำไมถึงต้มอยู่ก็ได้เอาเนื้อที่ปลูกมันเด้ ก็ปลูกกับต้ม
เนาะ
หมดแล้วอ่ะ
เป็นตามาไว้เฮ็ดนอเฮ็ดแนวอยู่ตัว
ผู้ถ่ายกินก็กินแกะใส่ปากว่าทัน
ตอนนี้ขอกินคำเล็กๆนะ
โอ้ย
โอ้ยหวานหลายแกกับบ่ทันผู้ถ่ากินก็นั่งสลอนอยู่บัดนี้ตายตาย
เอา แกะว่าทัน อยู่ตลาดนะเขาซื้อกินน่ะ
หมดแล้ว
บ่แซ่บ
ยายเจน
โอ้ยซื้อกินนั่น
หันทางบ่งามไปทางพุ่น
หมดแล้วอ่ะ
ขนมคอยตะหวานเนี่ยแพงคนไหนก็กินเนี่ยบักมีน่ะเข้าไปซื้อตลาดน่ะจืดจืด
เอาแบบคำเล็กๆมั่งนะ
ถ้าจังสีแพงจังใดก็เอาบ่
เออ
เอาขอคำเล็กๆ
คันว่าจังซี่นะ
โอ้ยเน่า
ซื้อมากินครั้งแรกนะคะว่าอื้อหือกลับไปซื้อ เดี๋ยวตุ๋ยจะขับรถกลับไปซื้อเลย
คันมันมีขายบ่
อืม
มันแต่บ่มีขายซะ ซื้อเลยทั้งต้นนี่ล่ะขายบ่เฮ้ย คันขายสิขี่รถไปซื้อเอาอีกว่า <laughs> แต่คันให้ซื้อๆบ่เอาเด้อ
ยายก็ลองเอาเม็ดมันไปปลูกในหู ได้คนละพันเลยก็ขาย100 หนึ่งอ่ะ
มีหลายเพิ่นบ่ล่ะยายลิน
อืม
อาปาก
ถ้ามีหลายเพิ่นเดี๋ยวข้อยตัดเป็นนั่นให้แล้วก็เอาส่งให้เพิ่น
หมดแล้ว
อยากเกิดเป็นอันดาว่ะ
เบิ่ง
ทำไม
ฉันทำไมอีกไม่รู้ตัวเหรอ
มันสบาย
ทำไม
กินก็มีคนทำให้กินอ่ะ
สบาย มีคนแกะแล้วก็ป้อนอย่างเงี้ยมันสบายไม่ต้องมาจับ
ยังไม่รู้ตัวเหรอ
ไม่จับให้เละให้อะไรเนี่ยมันสบายเกินไปแล้ว
อันดาบ่
ถ้าเป็นหนูนะหนูดื้อหนูโดนตีกว่านั้นจะบอก
มันจะมาแจกกินเป็น
อันดา
หันไปพูดกล้องหน่อย
พ่อแม่เพื่อนก็จบว่าเป็น
ไหนคุยนั่งให้ดีๆนั่งเรียบร้อยลงเอาขาลง
อ้าวคุยบอก
ขนมอร่อยมากเลยค่ะ
เอานี่ติดไปน้ำหล่นยวงมันก็เอาติดไปโหลด
ขอบคุณมากนะคะสำหรับบักมี่
ขนมของยายเรือนอร่อยมากเลยค่ะ หวานฉ่ำเลย อร่อยมากๆ ขนมยายดินอร่อยมากเลยค่ะขอบคุณด้วยค่ะหวานฉ่ำมากเลย
เอมากินมึงเอ
ดินอร่อยมากเลยค่ะ
คือจังบ้าน
ขอบคุณยายดินมากๆอร่อยมากเลย
เก่าแม่บ่
ป้าสิว่าบ้าปากเป็น สิว่าปากเป็น
คือต้นของเออยู่พุ่นละเออยู่บ้าน
เฮ้ย
เห็นปะ
ใช่
นั่น
แม่นอีหลี
อ่ะมา
ไปชิมเอ๊ะเราจะรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน
กินเลยกินเลย
อร่อยมาก มันแต่หลักมันยังหวานเลยเอ๊ะหลักมันยังเผ็ด
เหมือนต้นที่อยู่ปุ้นศีลห้าเลยอ่ะ
อืมอืม
เหมือนมากเลย
เหรอ
เหมือนกันเลยเนี่ย
แบบนี้เหรอ
ผมยังว่าสิหากินบักมี่อยู่ไสแซ่บได้ส่ำนั้นล่ะ
อืม แม่นแม่น เนี่ยเอา
ป้าเจนอยู่ พันธุ์อิหยังนี่ป้าเจน
พันธุ์หยังเขาก็บ่รู้ต้องถามเขา
ไปขอเขามาปลูกเท่านั้นน่ะ
นี่แหละปลาบาเจ้าไหนมันพอเลยเนี่ย
ครับ
แต่มันถึงบ่ได้กินง่ายเท่านั้นล่ะ
เขาปลูกจั่งใดแต่เขาใส่หวานหอมอะไรเงี้ย
หวานยังฟังเลย
อืม
บ่กินได้ยวงมันเอาไว้แล้วสิเล็บกินยวงบ่กินอันนี้สิกินยวงมัน
แม่น
ยวงมันแซ่บ
กลืนนั่นยำบ่แหลกก็อืนลืดๆ
<laughs> อัน
แต่ว่าคือกันบ่
เราว่าเราสิซื้อที่แปลงนี้ตัวเนี่ยซื้อแล้วว่าจะ
เอาแม่ลองชิมมึงแล้ว
ให้ยายเจนยายอิงมาปลูกบ้านอยู่ใกล้ๆกันนะเห็นว่า
หวานเจี๊ยบ
เราโครงการของเราว่าซั่น บัดนี้เฮียก็เลยว่า อัน
หวานหวานเด้อพี่น้องเด้อ
อายุก็จนปานนี้แล้ว อายุจนปานนี้แล้วก็บ่มาอยู่นำกัน
แซ่บหลาย
มาอยู่นำกันบัดนี้ก็นี่จะสิมา บ้าน อิหยังกับมันว่าแบบว่า มีแต่สิตายจากกันล่ะมันว่า อายุจนปานนี้แล้วก็ยังบ่มาอยู่นำบ่มาอยู่ใกล้กันอยู่มาอยู่ใกล้กันบัดนี้ก็มีแต่สิมาเบิ่งกันถ้าตายจากกันล่ะมันว่า
หวานมาก
ไปเอาสิว่า
แดดต้องหนัก
เนี่ยอันนี้หลักมันเนี่ยหวานเหมือนอยู่นู่นเลยเนี่ยเอาไว้จะกินอยู่เนี่ย
อืม
เดี๋ยวจะเม็ดมันปลูก
หลักมันก็หวาน
เอาเม็ดมันปลูกเสียบเสียบไว้ปลูกเป็นแดนเลย
เป็นคันเลยไง เป็นคันเลยไง
อืม